เชิญครับ
ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในระยะหลังนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับจนทำให้เตียงในการรองรับผู้ป่วยไม่เพียงพอครับอย่างเช่นที่คลองเตยแห่งนี้ครับก็ประสบปัญหาเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอครับอย่างเช่นกรณีที่ผู้ป่วยชายหนึ่งคนจะต้องมากักตัวอยู่ที่ภายในรถยนต์ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยครับจนทำให้มีหน่วยงานเข้ามารองรับแล้วก็เข้ามาดูแลครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยแล้วก็ สอบถามกับทางประธานชุมชนคลองเตยล็อก1 ถึง 3กันครับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม คือว่าช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิดนึงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่
ก็ช่วงแรกนะครับอย่างที่ผมรับแจ้งมาเมื่อช่วงตอนกลางวันเมื่อวันประมาณวันจันทร์หรือไงเนี่ยครับแจ้งมาเสร็จปุ๊บว่า เขาอ่ะมีเชื้อติดแล้ว เขาผมก็เลยไม่วิตกกังวลเลยคราวนี้ผมก็เลยบอกว่างั้นก็รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนแล้วก็ส่งคณะกรรมการอ่ะเข้ามาดูเลยว่าเขาติดยังไงติดเสร็จปุ๊บเราจะหาที่เขากักตัวยังไงเขาปุ๊บเสร็จเรามันมีที่กักตัวเขาบอกว่า ไปโรงพยาบาลกล้วยไทยมาโรงพยาบาลตีกลับมาเลย บอกว่าคุณมีเชื้อติดมาเสร็จยาก็ไม่ให้ กลับมาเสร็จต้องกักตัวแล้วครับกักตัวไงครับบ้านเขาก็อยู่กับลูกกับเมียเขาก็กลัวลูกเมียติดเขาก็ยอมแยกนอนในรถผมก็ถามว่าตอนนี้จะหาที่พักยังไงเขาก็ถามหน่วยงานต่างๆเสร็จเขาแจ้งไปถึงเขตบอกรับรู้แล้วเขาโยนไปทาง041 07โอเครับรู้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาทางเข้าไปช่วยสุดท้ายเนี่ยจน2วันผมก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมันงานล่าช้าแบบนี้จน2วันเนี่ยเขาต้องมานอนอยู่ในรถ เนี่ยต้องยอมรับว่าแต่จะห้องน้ำไหนอาหารการกินอะไรอีกนะครับดีบางครั้งเราก็เอาคณะกรรมการที่เราบอกว่างั้นเราผมได้สั่งการเลยว่าคณะกรรมการเอาข้าวมาเสิร์ฟให้เขาดูลูกกับเมียเขาไม่ต้องห่วงส่วนที่เนี่ยเขาต้องการอะไรเจลแอลกอฮอล์ยาบอกมาเลยผมก็เลยตั้งกลุ่มไลน์ไว้บอกว่าขาดเหลืออะไรโทรมาหรือกลุ่มไลน์มาเดี๋ยวผมจะจัดการหาให้โดยผู้ไม่ต้องออกมานะครับแต่ว่าติดอย่างที่ว่าเมื่อวันที่ผมรับแจ้งเสร็จปุ๊บ เขามีกักตัวอยู่ที่รถเขาบอกยอมกักตัวอยู่รถผมเลยมาดูให้เขามาดูเสร็จก็เอาทีมงานของอาสาในชุมชนฉีดฆ่าเชื้อเบื้องต้นไปก่อนภายในบ้านแล้วเขาจะเวลาหาหนทางในการช่วยเหลือว่าจะพักยังไงจน1วันก็แล้ว2วันก็แล้วอะไรก็แล้ว เนี่ย เขาก็ต้องนอนอยู่รถเขาไม่มีใครเข้ามาช่วยผมว่าเฮ้ยหน่วยงานทำไมถึงมันเกิดการล่าช้าอะไรแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่ามันอาจจะไม่มีเตียงงานเขาอาจจะเยอะแต่บางครั้งผมว่า สมควรเมื่อชุมชนแออัดเนี้ย มันเป็นชุมชนที่แออัดคนเยอะสมควรที่ต้องเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก่อนไหมนะครับหรือต้องรอให้มันแพร่กระจายใหญ่ทุกชุมชนถึงจะต้องมาทำโรงพยาบาลสนามหรือยังไงครับถึงบอกว่าตอนนี้เมื่อมันเรารู้เป้าหมายแล้วรีบ กักไว้ก่อนเลยนะครับโดยที่ว่าให้ออกจากชุมชนก่อนหรือสถานที่ที่กักให้เขาอยู่ในสถานที่เหมาะสมนะครับอย่างที่ สนามบอลทำได้ไหมครับถ้าสนามบอลใช้ได้ขอเป็นสนามบอลที่กักตัวผู้มีเชื้อกับที่กำลังสงสัยอยู่ให้เขาอยู่ในนั้นเลยนะครับให้ออกจากชุมชนก่อนโดยที่ว่าห่วงตัวเขาด้วยเขาจะได้มีคนดูแลแล้วห่วงกับคนในครอบครัวของเขาด้วยนะครับแล้วถ้ามันควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยผมมองเลยครับ ไม่ต่างจากแพกุ้งเลยครับผมว่าอาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ยิ่งกว่าแพกุ้งอีกนะครับเพราะคนในชุมชนเปิดประตูบ้านมาก็เจอแล้ว ครับบางคนเนี่ยซื้อข้าวแค่บ้านสองหลังถัดไปร้านข้าวบางคนก็ไม่ใส่แมสนะครับว่าคิดว่าใกล้ๆเพราะตรงนี้แหละ คนในชุมชน คนแก่ก็เยอะเด็กก็เยอะจะให้เขาใส่แมสเลยตลอดผมเข้าใจอันนี้นะว่าเขาป้องกันแต่บางครั้งมันอาจจะมีละเลยมั่งมีเชื้อติดมือมาใส่แมสตลอดแต่เชื้อติดมือมาไปถูหน้าถูตาไม่ได้ล้างมือก็ติดในเมื่อมันไม่เหมือนกับบ้านเดี่ยวอย่างที่ผมบอกบ้านเดี่ยวเขาไปกักตัวห้องใครห้องมันก็ได้ แต่นี่ชุมชน บ้านขนาด 4x4 อยู่กัน 5-6 คน พลิกตัวก็โดนกันแล้วเดินโดนนี่แล้วแค่ไม่ต้องโดนเลยอยู่คนละหลังแค่เดินสวนกันมา เชื้อก็ติดกันได้แล้วนะครับผมว่าคุมคนคลองเตยผมอยากให้เป็นเคสกรณีพิเศษให้มันให้เห็นความสำคัญของคนคลองเตยครับ เขาจนเขาอะไรผมเขาก็อยากมีการรักษาที่ดูแลดีเหมือนกับทุกๆคน ที่มีเงินเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายนี้เคสเนี่ยครับที่กักตัวอยู่ภายในรถด้านหลังเนี่ยครับ ทางออกสุดท้ายเนี่ยคุณบอยไปแจ้งที่ไหนหรือว่าไปคุยกับใครจนถึงมีมาผู้มารับตัวเนี่ยครับ
ก็ตอนเดือนจนมีประเด็นเรื่องใหญ่ที่ออกข่าวหลายๆช่องนะครับก็คราวนี้ก็คือมีสำนักงานเขตมาผู้ใหญ่ในพื้นที่หลายๆคนมาสสก็มาอะไรก็มาคราวนี้ก็เริ่มประสานงานทาง ก็วันนี้ ทางตอนประมาณบ่ายโมงก็มีรถมารับมีเจ้าที่ผอ.เขตมาอะไรครับก็นำไปรับไปอยู่ที่โรงแรมอะไรรู้อันนี้ผมยังไม่ทราบว่าชื่อโรงแรมอะไรครับแล้วตอนนี้ผมยังกังวลอยู่อีกหนึ่งคนที่มีติดเชื้ออยู่ในบ้านตอนนี้ในบ้านเขามีคนแก่ด้วยมีเด็กด้วย นะครับแต่เขากักอยู่ข้างๆอ่ะ คนในบ้าน3คนเนี้ย กำลังไปตรวจแล้ววันนี้รอผลพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นติดหรือไม่ติดและส่วนอีกชุดหนึ่งที่อยู่หลังหนึ่งเนี่ยอยู่5 6 4 5 คนเนี่ย เขากักตัวของเขาแล้วผมบอกให้เขากักตัวเลยเดี๋ยวค่ากินค่าอาหารอะไรใช้จ่ายเนี่ยผมให้คณะกรรมการดำเนินการดูแลให้ขอให้เขารับผิดชอบในสังคมพอโดยกักตัวเขายินดีกักตัวแล้วก็เอาข้าวไว้ให้ตอนนี้ก็รอเสี่ยงพรุ่งนี้ผู้หญิงคนนี้ เขาน่าจะได้เตียงโดยที่เขา โรงพยาบาลวิชัยเวชหรือไงอ่ะได้คิวของเขาแล้วพรุ่งนี้เขาจะมีรถรับส่งไปแล้วครับ
สุดท้ายในชุมชนคลองเตยล็อก 1-3 ที่คุณบอยดูแลอยู่เนี่ยครับตอนนี้มีผู้ติดเชื้อที่ยังไม่ได้รับการดูแลอีกประมาณกี่คนครับ
ผู้ติดเชื้อนะไม่การดูแลมีผู้ติดเชื้อตอนนี้ ผมยังไม่รู้ผลปัญหาคือยังไม่รู้ผลคือมีผู้ใกล้ชิดอีกเยอะ จากคนแรกที่รอผลที่ไปตรวจอยู่แล้วมีอีกชุดที่ยังไม่ไปตรวจเลยยังไม่รู้ผลปัญหาช่วงนี้ก็คือว่าคนที่ติดเชื้อมันอาการไม่ออกเขาอยู่ 4-5 วัน 3-4 วันแล้วมันยังไม่มีอาการเขาอยู่ปกติเลยผมกลัวนี้ว่า คนที่ไม่ไปตรวจนะครับแล้วบังเอิญ ไม่ไปตรวจเนี่ยเปิดมันติดเชื้อมาแล้วไปกระจายไปอ่ะ แล้วมาตรวจทีหลังเนี่ยผมกลัวว่ามันจะคุมไม่ได้นะครับตรงนี้ครับ
เท่ากับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เราอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลหรือตรวจเชิงรุกเลยไหมครับ
ใช่ตอนนี้ผมอยากให้ทางที่หารถมาสักคันหนึ่งเลยตรวจเชิงรุกเลยเพราะในชุมชนคลองเตย1 2 3ของผมอ่ะ 1,600 หลังประชากร 7-8 พันคนนี่แค่ชุมชนเดียวแล้วลองไม่คิดชุมชน70 ไร่หัวโค้งแฟดอีกหลายๆอย่างที่ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายไปแล้วและตอนนี้วันนี้เมื่อกี้เพื่อนผมเนี่ย เพิ่งโทรมาว่าเขาผลออกมาแล้วว่าเขาติดเชื้อจริง เมียเพิ่งติดเชื้อเพิ่งส่งโรงพยาบาลไปเมื่อมา4 วันที่แล้ววันนี้เขาเพิ่งรู้ผลของเขาเนี่ยเขาเพิ่งติดเชื้อเลยเขายังมาบ่นกับผมว่าตอนนี้จะหา ที่พักยังไงดูแลยังไงหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูไงเดี๋ยวก็ต้องฝากประสานงานผู้เกี่ยวข้องให้เข้าไปดูแลเขาเทียบ
ทีนี้ก็เท่ากับว่านอกจากชุมชนล็อก1ถึง3ที่คุณบอยดูแลอยู่แล้วเนี่ยก็ทราบมาว่าล็อกถัดไปก็มีผู้ติดเชื้อแล้ว
มีครับเห็นเหมือนทราบข่าวว่าตอนเย็นที่ผ่านมาชุมชน456มีผู้ติดเชื้อในครอบครัวผมจะไม่ได้ว่ากี่คนนะครับแต่ว่ามีแน่น่าจะติดทั้งครอบครัวเลย นะครับแล้วก็รวมๆแล้ววันนี้ผมว่าน่าจะ ในพื้นที่ชุมชนคลองเตย 4-5 ชุมชนน่าอยู่ 8-9 คนหรือ10 คนเนี่ยอยู่ในประมาณช่วงนี้นะครับนี่ยังไม่นับคนที่ติดใหม่นะครับและยังไม่รู้ว่าคนที่ยังไม่ไปตรวจอีกจะเป็นยังไงครับตอนนี้ผมอยากอย่างเดียวอยากให้เอารถมาตรวจแล้วหาสถานที่ลงมาสนามให้เลยว่าเมื่อพบเจอปุ๊บเซ็ตส่งเลยปุ๊บส่งเลยครับผมว่าอันนี้มันสามารถจะควบคุมได้แต่ถ้าเจอปุ๊บกักตัวในบ้าน ผมว่าลำบากนะครับต่อให้เจอปุ๊บฉีดฆ่าเชื้อเดี๋ยวไงก็ผมว่าไงมันกระจายแน่ไงกระจายแน่ครับ
อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณบอยอยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลและตอนนี้ครับเบื้องต้นทางชุมชนของคุณบอยเองเนี่ยครับมีการรับมือเบื้องต้นยังไงบ้างไหมครับ
เบื้องต้นนะครับวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้ผมได้ประสานกับทางผู้ใหญ่ครับประธานอปพลคลองเตยนะครับคุณสุชัยพงษ์พินชอบหรือพี่ต่ายนะครับให้มาฉีดพ่นยาในพื้นที่คลองเตยชุมชนล็อก1 2 3ทั้งหมดนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับจัดทีมใหญ่ไปเลยเหมือนบิกินิ่งในการล้างชุมชนเลยโดยการฉีดยาฆ่าเชื้อรอบชุมชน1 2 3ครับ
ทีนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางคุณบอยเนี่ย โทรไปประสานกับทางหน่วยงานที่อาจจะเข้ามารับเรื่องดูแลตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวคุณบอยรับ
สายด่วน1668กรมการแพทย์สวัสดีค่ะ บริการให้คำปรึกษาผู้ป่วยโควิด -19 กด 1 บริการช่องทางสายด่วนโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันสถาบันโรคทรวงอก กด 2 ฟังซ้ำกด
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สาย ท่านสามารถส่งข้อมูลสอบถามความต้องการเตียงนอนโรงพยาบาลของท่าน เข้ามาทางไลน์ @สบายดีบอทอีกช่องทางหนึ่ง
เต็มทุกคู่สายแล้วครับ
โอเคครับอันนี้เป็น168นะครับที่โทรไม่ติดเดี๋ยวเราโทร1669อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้น่าจะติดเพราะว่าเป็น169ฉุกเฉิน โอเคครับ
ไม่ติด
ก็ไม่ติดเหมือนกัน
ครับ
คุณบอยรู้สึกยังไงบ้างครับที่โทรไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาอาจจะรับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะครับตรงจุดนี้เรารู้สึกยังไงครับที่โทรไปขอประสานความช่วยเหลือแล้วติดยาก
ผม รู้สึกง่ายๆครับพูดตรงๆนะครับถ้าผมเป็นผู้ติดเชื้อนะครับผมผู้ติดเชื้อเลยผมรู้สึกหมดความหวังนะครับขนาดเป็นเบอร์ฉุกเฉินหรือเบอร์อย่างเงี้ยผมเข้าใจว่า โอเคอาจจะมี หน่วยงานมีคนโทรเข้ามาเยอะจริงๆนะครับแต่ที่จริงมันน่าจะมีช่องทางที่สามารถติดต่อให้ได้มากกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่ามีแค่2เบอร์อย่างเงี้ยสมมติถ้าผมติดเชื้อมาเนี่ยผมโทรไม่ติดวัน2วันอย่างเงี้ย แล้วผมจะ ดูแลตัวเองยังไงใครจะให้คำปรึกษายังไงแล้วผมจะไปนอนโรงพยาบาลที่ไหนเมื่อไปส่งโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วโซ่ส่งผมกลับมานอนบ้านเงี้ยแล้วผมจะทำยังไงนะครับผมเพราะผมเป็นติดเชื้อผมหมดหวังครับ
สุดท้ายครับคุณบอยอยากจะฝากไปถึงอะไรหน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องนี้ไหมครับเพราะว่าคนในชุมชนเราก็มีจำนวนมากเลย
ครับผมก็ฝากด้วยครับในกรณีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะหน่วยงานภาครัฐนะครับหนึ่งผมอยากให้เมื่อมีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับผมอยากให้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเข้ามาตรวจสอบหาสถานที่นะครับเมื่อติดแล้วหาสถานที่ให้เขาจุดพักยังไงนะครับโดยไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาแบบอย่างโรงพยาบาลเนี้ย ปล่อยให้เขากลับมาอย่างเงี้ยบางครั้งเราต้องมีคำแนะนำหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขาให้คำแนะนำก่อนว่ากี่วันจะได้อะไรก็ได้ผมอยากให้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยลงมาดูให้เร็วกว่านี้นะครับให้เร็วกว่านี้แล้วการช่วยดูแลประสานงานเรื่องถ้ารู้ว่าชุมชนใหญ่เงี้ยสมควรที่หาสถานที่ในการที่จะกักตัวเขาแล้วไม่ใช่รอให้มันติดเยอะแล้วค่อยถึงค่อยมาหาสถานที่ทีหลังครับ
โอเคครับและนี่ก็คือหนึ่งในชุมชนที่กำลังประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งนอกจากชุมชนคลองเตยแห่งนี้แล้วครับเชื่อว่าในหลายๆชุมชนในประเทศไทยก็ยังคงประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ครับ